โรงพยาบาลสุไหงโกลก จุดยืนแห่งการดูแลสุขภาพบนชายแดนใต้ของประเทศไทย ตั้งอยู่ณอำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาสบนรอยต่อของประเทศไทย และประเทศมาเลเซีย โรงพยาบาลแห่งนี้ยืนหยัดเป็นแนวหน้าในการดูแลสุขภาพของประชาชน ทั้งสองฝั่งชายแดนอย่างไม่ย่อท้อ โรงพยาบาลสุไหงโกลก เป็นโรงพยาบาลทั่วไปขนาด 212 เตียง ที่ทรงพลังด้วยศักยภาพด้านบริการ บุคลากร และเทคโนโลยีทางการแพทย์ เราคือศูนย์กลางด้านสาธารณสุขของพื้นที่ชายแดนใต้ ที่ไม่เพียงรักษาโรค แต่รักษาคุณภาพชีวิตของผู้คน ด้วยหัวใจของความเข้าใจ ความหลากหลาย และความเสียสละ ในโอกาสอันเป็นมงคลยิ่งโครงการเด็กไทยสายตาดี ได้จัดกิจกรรมมอบแว่นตา เป็นของขวัญ วันเด็กจำนวน 480 อัน เพื่อส่งต่อความชัดเจนในการมองเห็น และเติมเต็มโอกาสทางการศึกษาให้แก่เด็กและเยาวชน พร้อมกันนี้ยังได้มีการจัดทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ การขับเคลื่อนการดำเนินงาน หรือ MOU ภายใต้โครงการ การมองเห็นที่สดใส สมองสดใสสำหรับเด็กนรา Clearer Sight Bright Brain for Nara Kids ซึ่งได้จัดขึ้นเมื่อวันที่ 12 สิงหาคม พุทธศักราช 2568 โครงการดังกล่าวเกิดขึ้นจากความร่วมมืออย่างเข้มแข็งของหน่วยงานภาครัฐ องค์กรปกครอง ส่วนท้องถิ่น หน่วยงานด้านสาธารณสุข ด้านการศึกษา และภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง โดยมีเป้าหมายร่วมกันในการยกระดับคุณภาพชีวิตของเด็กนักเรียนในจังหวัดนราธิวาส เพราะปัญหาสายตาในเด็กหากไม่ได้รับการดูแลอย่างเหมาะสม ย่อมส่งผลต่อการเรียนรู้ สมาธิ พัฒนาการทางสมอง และศักยภาพในอนาคต โครงการ Clearer Sight Bright Brain for Nara Kids จึงมุ่งเน้นการรณรงค์ และดำเนินการตรวจคัดกรองสายตาในเด็กนักเรียนทุกคน ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลประถมศึกษาปีที่ 1 จนถึงระดับมัธยมศึกษาปีที่ 3 ครอบคลุมโรงเรียนทุกแห่งในทุกพื้นที่ของจังหวัดนราธิวาส กิจกรรมทั้งหมดนี้ได้ดำเนินการขึ้นในเขตพื้นที่อำเภอสุไหงโกลก จังหวัดนราธิวาส และที่สำคัญยิ่งการจัดโครงการในครั้งนี้ได้จัดขึ้นเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล แด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อย่างหาที่สุดมิได้ ที่ทรงห่วงใยคุณภาพชีวิตสุขภาพ และความเป็นอยู่ของพสกนิกรชาวไทย โดยเฉพาะเด็กและเยาวชนการมอบแว่นตา อาจเป็นเพียงอุปกรณ์ชิ้นเล็ก แต่คือการมอบโอกาส มอบความชัดเจน และมอบอนาคตที่สดใส โครงการเด็กไทยสายตาดีจึงไม่ใช่เพียงกิจกรรม แต่คือการวางรากฐานเพื่อพัฒนาศักยภาพมนุษย์อย่างยั่งยืนในวันข้างหน้า เพราะเมื่อเด็กมองเห็นได้ชัด สมองย่อมเรียนรู้ได้เต็มที่ และประเทศชาติย่อมมีอนาคตที่มั่นคง